วัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวก๊อปปี้ลาวเฮ็ดอีหยังคือไฟไหม้แฮงแท้นี่ เฮ้อ <laughs> เหยียบบ่ได้แม่บ่ล้มมาหาเรื่องใส่โตบ่าวก๊อปปี้ สังกะสีขาด นี่ เด้ นี่ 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 ติดนะอยู่ดอกบาดนี่ นี่ ฮ้อนเด้อ <laughs> สังกะสีขาดก็ฮ้อนเด้อ ระวังเด้อ ป๊าด ไฟแฮงอีหลีหลอนี่
ไปเอาน้ำมาเลย
ป๊าด เตาตัวนี้ได้พี่น้องเอ้ย
เอาไปเลย
<laughs> มันบ่ติดจักเทื่อ
มันติดมันเหมาะเลย ไฟ มันมีทางเดินเหรอวะ
ครับ
นี่
ลุกขึ้น ลุกขึ้นอย่างเดียว
ป๊าด ควันหลายอีหลีบาดนี่ โห
เอาน้ำมาด้วย
บ่าวก๊อปปี้เฮ็ดแล้ว สงสัยเตาตัวนี้สิบ่ได้ฟืนได้ถ่าน เบิ่ง เบิ่ง เป็นขี้เถ้าเบิดแหละ อาด เป็นเถ้าเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ได้สอบหนึ่งก็เอา ได้เตาบักใหญ่ก็เอา ฟางสอบหนึ่งก็เอาว่าซั่น โอ้ อาด เป็นอันน่ะเบิด
เอามาอีกก็ได้เฮ้ย
บ่าวก๊อปปี้ไปเอามาอีก เมื่อยได้บ่สิมาฮอด เหยียบขี้ดินบ่บาดนี่
มันใช้ให้กูทำไม่ได้ก็ได้
ป๊าด ส่งก็บ่แก้ออก บ่ใส่แขนสั้นเลย
เอาเฮ้ย
นี่ ย่องโลดเรา <laughs> เลี้ยวหน้ามาดูบ่าวก๊อปปี้ หน้าแดงหน้าดำเลยบ่
บ่ได้เหาะ บ่ได้ บ่เหาะ บ่เหาะไป
นี่ บ่าวก๊อปปี้เฮ็ดครั้งแรกก็พังเลยนะ
ไปวิ่งเหาะ ให้ออกทางนี้ไม่ใช่เลย ฮะ ให้ออกทางลุ่ม
<laughs> พังเลยนะ บ่าวก๊อปปี้เฮ็ด ยังเอาเฟืองมาใส่อีก
เฟืองมาใส่มันจังบ่เนาะ
ไปใส่เฟืองอีกได้พี่น้องเอ้ย อบไว้ บ่าวก๊อปปี้ซ้ำสิอาบมันควันขนาด เพิ่นว่าฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน นี่บ่ปานใดเพิ่นว่า ยังบ่ฮ้อนเท่าไปอันมอดไฟมื้อนั้นว่าซั่น มอดไฟมื้อนั้นฮ้อนคักบ่บ่าวก๊อปปี้ ฮะ ซำมอดไฟ ซำได้มอดไฟ <laughs> บ่าวก๊อปปี้เริ่มสิฮ้ายน้องไม้แล้วเนาะ น้องไม้ถามซูซี่เพิ่นสิว่าแล้ว ปุ้ย จะโพดว่าโพดว่าควัน คักอีหลีนี่ นี่น่ะ เอาบ่าวก๊อปปี้น่ะ ในหลุมมันน่ะ
เหยียบติ มันไว
ฮะ บ่ได้ว่าไว บอกซื่อๆ
มันควันเห็น
บ่เห็น หมอกควันเลยนะเนี่ย เหม็นกะเหม็นบัด โอ้ย
<laughs>
บ่เป็นถ่าเลยเด้อ กะครั้งแรกกะสิประมาณนี้แหละ บัดที่เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ มันกะสิไคขึ้นกว่าเก่าอยู่ดอก
เฮ้ย
อีหยัง อัดพี้บ่บาดนี้ อัดอยู่เฮ้ย บ่ได้อัดบ่นี่ เด้น่ะ ออกมาได้ลูก ออกมาได้ เป็นปีโป้ นี่ <laughs> จักสิอยากฮ้ายหรือจักสิอยากหัวบ่าวก๊อปปี้ <laughs> เตา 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 โตนกำลังสิก่อพี่น้อง ปู้ ในใกล้เฮือนอยู่พี้ มันใกล้เฮือนน้องไม้ ได้ย่างไปบักไกลหนึ่งไปหิ้วน้ำมา แต่เก่ากะ อันบ่าวก๊อปปี้หิ้วมา มื้อนี้บ่าวก๊อปปี้คาแต่ปั้นนั่นปั้นนี่ น้องไม้ได้ไปหิ้วมาให้สองคู่เลย ไกลอีหลีแต่พี่น้อง ไกลเติบ 10 30 เมตรฮอดอยู่ดอก ผู้ อยู่ใกล้เฮือนหลังเก่าผู้เด้นะ แต่เก่าก็บ่าวก๊อปปี้หาไปอันนั้นมา ไปหิ้วมาก็เรื่องของบ่าวก๊อปปี้ มีน้องไม้ได้ไปหิ้วมาก็ฮู้สึกแล้วอะ ลอยแขนน้องไม้วางมาจักเทื่อ สามสี่เทื่อ เพื่อย่างมาฮอดเตาพี้ มันสิบ่ไหม้ปะเบิดของบ่าวก๊อปปี้บ่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ไผเป็นปั้นเตาก่อเตาก็เม้นบอกบ่าวก๊อปปี้ว่าได้เด้อพี่น้องเด้อ ให้มันเป็นประสบการณ์บ่าวก๊อปปี้หลายๆอย่าง หลายๆแนว เผื่อคนละอัน เผื่อคนละแบบการเฮ็ดกะ เฮ็ดปั้นเตาก่อเตาก็ดี เฮ็ดแนวใดอีกนี่ ลงไปคั่นอีกบ่นี่บ่าวก๊อปปี้ ลงไปเหยียบอีกได้พี่น้องเอ้ย ควันออกไปแตกแตนเลยนะพี่น้องเนาะ หมดป่าเลย พื้นในรถไถก็ยังมีอยู่ ยังกะเตา น้องผู้ใดเนาะอันน่ะ ก็คนจิงไข่เขาหลายอีกทีเนาะปุ๊ใกล้ๆเขียวๆปุ๊ โอ้โหโหโห น้องไม้ก็สิเห็นเตาเขาเห็นนั่นกองคนจิงไข่เขาเว้ย หลายอีหลีบักดกๆเขียวๆหนึ่งเนาะ ไผ่มันเริ่มผ่อนลงได้พี่น้องเอ้ย จะบ่ฮู้สิได้ทานหรือบ่ได้ทาน เป็นรุ่นไปส้มเมืองเต้าตัวนี้นะเนาะพี่น้องเนาะ เอาบัดเพิ่นเจาะแล้วสิได้หรือบ่ได้ บ่แม่นมันไหมเบิดบ่น้องไม้มาเบิ่ง จูนขอให้พี่น้องเบิ่งทั้งโกะทั้งอันนี้มันก็รู้เบิดแหละ ฮอดบ่มีอีหยัง ฮอดบ่มีอีหยังเลย รู้เรียบร้อยเลย มันก็เลยบ่ติดจักเทื่อบ่ก็ปีซุ้มไผมันนี่ บ่ได้และ3มื้อได้พี่น้องเอ้ย3มื้อตอนบ่าวกะปิมาเอาลงแล้วมาลงแต่เช้าน้องไม้ หนึ่งเขาบ้านแล้วบ่าวกะปิลงก่อนน้องไม้เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ถ่ายน้องไม้สิถ่ายให้เบิ่งตอนก่อเตาอบเตา ขั้นตอนที่2เนาะจากบ่าวกะปิไปแก่เตาขนเตามานะเนาะ ไปแก่พื้นมา แก่คือต้นนี้เพิ่นก็เอารถไถมาเพิ่นก็มาแก่เอาในนี่สิไปลงน้ำตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ได้เซยรถไถหนึ่งเกือบมันได้ฮอดรถไถ อันพื้นในหลุมนี่พื้นเขาบ่แม่นพื้นบ่าวกะปิดอกเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศ ยามเช้า มื้อนี้คือสิแดดบ่ให้เว้าเลยนะ เบิ่งจากอากาศแล้ว นั่งพี่น้อง เตาตัวนั้นกับเตาตัวนี้นะ มันห่างกันปานใดเนาะ ห่างกันไกลเติบได้พี่น้อง พอดีอยู่ใกล้ๆเฮือนใกล้น้ำน้องไม้จะได้บ่มาหิวมาไกล โอ้ เตาตัวนั้นกำลังอันนั้นสิเรียบร้อยได้พี่น้องเอ้ย พี่เบิ่ง อย่างแดดเลยได้พี่น้องเอ้ยแดดเลย น้องมื้อนี้น้องไม้ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ พอน้องไม้บ่ได้ให้เห็นหน้าน้องไม้เลยน้องไม้ ยังบ่ทันได้ หน้าน้องไม้สดแห้งพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้พี่น้อง เบิ่งหน้าเบิ่งตาเลย เตาตัวนี้เพิ่น อันนั้นเรียบร้อยได้พี่น้องเอ้ย เหลือแต่ก่อ ก็ค่ะอีหลีพี่น้องเอ้ย เนาะ เหลือแต่เพิ่นสิก่อขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ น้องไม้จะมาเบิ่งเตาเลย ค่ะอีหลีอยู่นี่มันโถมก็ค่อยแหน่ได้พี่น้องเอ้ย อ้าว ลูกน้องไม้ก็เข้าไปอยู่ในหั้นเนาะ คลิปนี้ก็น้องไม้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องไม้กับบ่าวก๊อปปี้แน่เด้อพี่น้องเด้อ บ่มีหยังหลายก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี